สวัสดีค่ะ นี่สวัสดีกับกุ้งแม่น้ำกุ้งนางค่ะ กุ้งนางหรือกุ้งน้ำจืด ตัวใหญ่มาก เขาว่ามีตัวใหญ่กว่านี้อีก แต่นี่มันสำหรับแม่ภามันใหญ่แล้วจ้ะสำหรับแม่ภามันใหญ่แล้ว เพื่อนให้มาค่ะมื้อนี้สินึ่งหรือว่าสิย่างดีเนาะข่อยว่าสินึ่งกิน มันจะง่าย อุเอาจ้ะบ่นึ่งอุเอาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆพี่น้องจ๋า ครึ่งหม้อกระทะบักใหญ่เลย สุกแล้วพี่น้องจ๋าข่อยใส่อันใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไปนำพอได้กินสมุนไพรจักหน่อยจ้ะ ไม่ได้สเปรย์ไม่ได้ปรุงอะไรเลยค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เหยาะซอสปรุงรสลงไปจักหน่อย ครึ่งหม้อกระทะเลย เบิ่งกัน ครั้งแรกค่ะ กินกุ้งแม่น้ำสดๆ กุ้งน้ำจืดพี่น้อง กุ้งนาง ได้แล้วพี่น้องจ้า กุ้งนาง กุ้งน้ำจืด กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ได้ผักหน่อยนึงจ้ะ ได้แตง แตงกวา ได้ผักกาดขาวแล้วก็แครอทจ้ะ มาด้วยจ้า ซีฟู้ดสองเฒ่า อีกเฒ่าหนึ่งก็บ่มักซีฟู้ดก็สิกินอยู่ประมาณสองตัว นอกนั้นก็เฒ่าผ้าจ้ะแม่ภาก็สิลุยผู้เดียว เด้อกินกุ้งนางค่ะ กุ้งนางแซ่บๆ
Oh, you're not tasted it yet. You not know if it's แซ่บ แซ่บ แซ่บ.
กุ้งมันต้องแซ่บอยู่แล้ว กุ้ง is always แซ่บมันกุ้งกับบ่ฮู้จักว่าเฒ่าอิหยังดำๆอิหยังเหลืองๆว่าซั่นกินหมดละครั้งแรกกินกุ้งนาง นี่โอ้ยจะแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆ
What's on your finger, mate?
ปวดหัวกับปวด กล้ามมันก็ไม่เนื้อ สด ฟู So good. มันหน่อยอ่ะ กล้ามน้อยๆเนื้อเต็มเลย Full of meat. Sweet too. อาด บ่แม่นนัก กินซีฟู้ดมืออาชีพบ่มีเครื่องมือ เนื้อ
Too much messing about.
แน่นเลย แซ่บ อาด <laughs> ฝรั่งบ่มักอีหยังเฮ็ด กระจุกกระจิก เพิ่นมักนักนั่งลงก็ตักใส่ปากโลด น้ำจิ้มแซ่บๆ เนื้อแน่นครับพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยๆเนื้อแน่น Lara brother says they get bigger than this.
Okay.
But maybe the bigger one he catch all already. <laughs> He say maybe he catch all the bigger one and just leave the smaller one.
I used to catch these when I was a kid.
Really?
Mm.
Can't believe you know when you kid, but when you get old you not.
Yeah, just used to catch them.
มันกุ้ง แดงครึ่งๆ มันมีหลายตรงแนวกิน Not much to eat. กล้ามมันนี่นะหน่อยๆนี่ Just very small but meat very sweet in here.
Tasty, yeah.
อู้มันงามพี่น้องเอ้ย เนื้อมันสดสด
That'll do me on you eat.
หนีบทั้งข้างแกะง่ายๆพี่น้อง แซ่บอยู่จ้ะแซ่บอยู่แต่ว่าอันบ่มีแนวให้กินหลาย <laughs> หางมันน้อยน้อยเนื้อแน่นดีคักหวานดีคักแต่ว่ากินได้แต่ในหางหน่อยๆนี่กุ้งนางกุ้งน้ำจืดเยบบี้หลายชื่อ
So, isn't gung prawn?
Yeah.
So, what do you call this gung for?
Thai people they call
All shell like shellfish
yeah.
crustaceans.
Yeah, the type of prawn is called กุ้ง
Okay.
But they call like กุ้ง different กุ้ง
Okay.
This one they call freshwater กุ้ง
That'll do, darling. Thank you. Too much this. Look like curry. <laughs> Same colour. Curry.
กล้ามมันเนื้อแน่นเนี่ยบ่ทิ่มดอกแม่ภาหาบ่เป็น <laughs> หาบ่เป็นกินให้มันคุ้มตัดทั้งข้างแล้วก็แกะออกง่ายๆพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่นั่งเซ็ตมันออกแล้วแต่เจ้าแล้วเด้อข่อยก็แซ่บๆพี่น้องจ้าหงสิไปร้านซีฟู้ดเนาะซื้อหอยซื้อหมึกมาจิ้มน้ำจิ้มข่อยเฮ็ดน้ำจิ้มหลายเสียดายน้ำจิ้มเปลือกดำๆข้างในก็แดงสวยค่ะพี่น้อง
Wash my hands.
ตัวน้อยๆเนื้อแน่นๆมันสดเนาะไตนุ่มๆอยู่เลยงามคักแซ่บหลายพี่น้องจ้ะ
Wash a cut.
ครับ หัวยังไง โตไม่น้อยอย่าง
I haven't had my chili sauce for a while.
โอ้ เผ็ดละบ้าเนี่ย ไป เผ็ด
Up. Boop. Bit of chili. It tastes a bit like crab.
Yeah. That's why they call crawfish.
Oh, I'm not used to that chili sauce. Oh.
Texture like crab. They taste like crab meat. แบบ Oh, it's very good and tastes so good. But it's so little.
There you go.
Why? You enough?
Yep.
เนื้อมันแน่น คือปูนี่พี่น้องเอ้ยแน่น ตึงลึงเลย
They do taste like crab.
เนี่ย รสชาติเหมือนปูเนื้อเหมือนเนื้อปู เนื้อแน่น เหมือนเนื้อปู แบบ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ